ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยในช่วงท้ายก็ยังมายืนเป็นสีเขียวอยู่ปริมๆนะคะ
ครับ ครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกพี่ม่อนช่วงเช้าอะครับว่า
อ่า
เราจากบวกสิบกว่า
ค่ะ
เหลือเพียงแค่บวกสองกว่าๆนะครับ
เออใช่ค่ะ
แล้วก็สัญญาณหุ้นเล็กยังโดนถล่มขายอยู่เนี่ย ผมเลยยังค่อนข้างเป็นห่วงตลาดอยู่
ค่ะอ่าแจ๊สอืม
นะครับแล้ว ถ้าคืนนี้เนี่ยเกมพลิก ยู เอส ดอลลาร์กลับไปแข็งค่าอีกนะมันอาจจะกดดันราคาน้ำมันนะครับ
ค่ะ
กลุ่มพลังงานในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะปรับลดลงอีกนะครับ
อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็ผมคิดว่า sentiment ตลาดมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็อยากให้ระมัดระวังนะครับ
อืม
ถ้าจะเทรดเนี่ยคงใช้กลยุทธ์เดิมก็คือว่าพอร์ตเราก็คงแค่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลือกหุ้นที่มันเอ่อโอเคโอเคหน่อยนะครับขนาดผมก็พยายามเลือกหุ้น
ค่ะ
<laughs> โอเคโอเคแล้ว
ค่ะ
ก็ยังโดนเลยนะครับ
เออค่ะ
นั้นก็ก็ต้องคงต้องระวังนะครับ
ค่ะอ่ะก็ต้องระวังตลาดต่อไปนะคะ
ครับครับ
อืมค่ะแล้วคำแนะนำในวันนี้จะเป็นฮะ
คือ ถ้าถ้าเป็นหุ้นรายตัวเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
JMART เอ่อศุภาลัย
อ๋อเหมือนเดิม
ยังถืออยู่นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่พูดค้างเมื่อเช้าเนี่ยก็คือ SVI คือจริงๆแล้วที่ที่อยากยก
ค่ะ ค่ะ
SVI ขึ้นมาเนี่ยเผอิญว่าวันนี้เนี่ยมันปรับลดลงแบบผิดปกติ
ค่ะ
นะครับ พอไปเช็คดูเนี่ยก็ปรากฏว่ามันมีเรื่องของของของการปรับลดคำแนะนำของบางเจ้า
อ๋อค่ะ
นะครับ ของของสำนักวิจัยบางเจ้า ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งซึ่งพอเราไปดูเหตุผลแล้วก็ดูตัวเลขเขาเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามูลค่าที่เขาวางไว้ต่ำกว่า สี่ บาท หรือวางไว้ถึง สามบาทห้าสิบ เนี่ย มันไม่ค่อย make sense นะครับ เพราะมันเป็นราคาที่ต่ำกว่าตอนที่มันเกิดเรื่องไฟไหม้ซะอีก
ค่ะ อ๋อค่ะๆ
นะครับ ซึ่งสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราไปเช็คดูดีๆเนี่ย ตั้งแต่ SVI หนึ่ง เอ่อ มีไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ย ปรากฏว่า หนึ่ง ตัว SVI หนึ่ง เนี่ย ก็มีการฟื้น ฟื้นตัวออก เขาเรียกว่าไงฮะ ก่อสร้างซ่อมแซม แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว แล้วทาง SVI เนี่ยก็แก้เกมด้วยการที่จะไปปรับปรุงสภาพโรงงานของ SVI แจ้งวัฒนะ เอ่อ SVI สอง นะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังการผลิตโดยรวมนะครับ ที่ไปปรับปรุงโรงงานต่างๆขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นมาแล้วอยู่ระดับที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ของ เอ่อ ก่อน เอ่อ เท่ากับ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเวลาก่อนไฟไหม้
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้ fair value มันต่ำกว่าตอนที่มันเกิดเรื่องไฟไหม้เนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่
เขาทุบเอาของหรือเปล่า
นะครับ ไม่ อันนี้ อันนี้ไม่สามารถอ้างได้ แต่ว่า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ ที่เราต้องดูเหตุผลก็คือเขามองว่า หนึ่ง แม้ว่าโรงงานจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ จากเดิมที่คาดว่าจะฟื้นขึ้นมา
ค่ะ
หก เดือน แต่ตอนนี้เนี่ยใช้เวลาแค่ สอง เดือนเนี่ย แต่ว่า
อ๋อ
คำสั่งซื้อยังไม่เข้า
ค่ะ
อันนี้คือเหตุผลนะครับ เพราะว่ากว่าคำสั่งซื้อจะเข้าเนี่ย เขาต้องมาตรวจโรงงาน แต่ผมว่าเขากำลังลืมอะไรไปอย่างหนึ่งว่า SVI เนี่ยมันเป็นผู้ชำนาญการนะครับ โดยเฉพาะพวกสินค้าแผ่นพวก
ค่ะ
พี ซี บี เอ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่ไปไหนอยู่แล้ว
อืม
นะครับ ลูกค้าพวกมาร์จิ้นสูงๆเนี่ยเขา เขาจะไปหาคนทำได้แบบ SVI ที่มีราคาเท่า SVI แล้วก็ราคาเท่า SVI เนี่ยมันไม่ได้หาได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การตรวจโรงงานเนี่ยผมว่ามันไม่ยุ่งยาก และที่สำคัญ เอ่อ โรงงานไฟไหม้ไปเนี่ย SVI มีการสั่งเครื่องจักรเข้ามาใหม่ แล้วเครื่องจักรใหม่เนี่ยมันเจ๋งกว่าเดิม
ค่ะ
นะครับอันนี้ฟังจากผู้บริหารนะครับหนึ่งก็คือประสิทธิภาพในการผลิตดีขึ้นคุณภาพดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจโรงงานเนี่ยผมว่าจะใช้เวลาไม่เร็วเพราะฉะนั้นออเดอร์เนี่ยไม่น่าจะ
ค่ะ
delay นะครับอันนี้อย่างอันนี้อย่างแรกนะครับก็คือหนึ่งมีการฟื้นตัวของโรงงานแล้วก็สิ่งที่เป็นกังวลเรื่องการตรวจโรงงานผมว่าจะไม่จะไม่จะไม่ช้านะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเราต้องอย่าลืมว่าไฟไหม้ไปเนี่ยมันมีเรื่องเงินชดเชย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งในช่วงงวดไตรมาสหนึ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเข้ามานะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับก็เกือบสองร้อยล้านถ้าทั้งปีเนี่ยนะครับก็น่าจะมีการบันทึกถึง หนึ่งจุดสี่ พันล้านนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องบันทึกเป็นเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ก็โดยภาพรวมเนี่ยไม่ไม่คิดว่ามันจะต้องลงไปต่ำกว่าสี่บาทเหมือนอย่างที่เขากลัวนะครับแล้วเราก็ประเมินว่าจากภาพการฟื้นตัวของโรงงานแล้วก็ลูกค้าที่ยังอยู่เนี่ยก็เชื่อว่ารายได้เนี่ยมันน่าจะพลิกกลับเข้ามานะครับปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็รายได้อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะพลิกกลับขึ้นมาได้นะครับแล้วกำไรเนี่ยจากปีที่แล้วที่ขาดทุนสองร้อยล้านเนี่ยปีนี้เนี่ยประมาณการเราก็ไม่ได้ปรับเราเช็คแล้วเช็คอีกก็ยังคงกำไรไว้อยู่ที่
อืม ค่ะๆ ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเพราะฉะนั้นถ้า
อ๋อค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย fair value เนี่ยนะครับเราก็ประเมินว่าน่าจะยังอยู่ที่ ห้าบาทสามสิบ นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
upside มันก็ยังสูงกว่าจากปัจจุบันพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้า สามบาทห้าสิบ เนี่ยไม่เห็นด้วยเลยมันต่ำกว่าตอนไฟไหม้อีกนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ก็หมายความว่าบล็อกแห่งหนึ่งบอกลูกค้าเมื่อเช้าให้ทิ้งของ ค่ะ
คือคือคือผมว่าเขาก็คงหวังดีเพราะว่าเขาคง
อ๋อ
มีความกังวลแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าดูแฟร์เนี่ยมันต่ำกว่าตอนไฟไหม้ได้ยังไงอ่ะคือไฟไหม้นี่คือมันแย่ที่สุดแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยสภาพมันฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยมันมันจะไปต่ำกว่าตอนที่ทุกคนตกใจและเทขายกันขนาดหนักอย่างนั้นได้ยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ อื
นะครับผมคิดว่ามันมันไม่มันไม่ค่อย
ม
make sense เท่าไหร่
อ๋อ ค่ะๆ
ครับ
ค่ะ แล้วหุ้นในกลุ่มนี้ก็เป็นหุ้นที่กำลัง turnaround หรือเปล่า พวก อ่า
คือคือมันได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อนค่า
ฮาน่าเดลต้า ค่ะ
มันได้ประโยชน์มาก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 นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเราต้องอย่าลืมว่าลูกค้าของ
ค่ะ
SVI โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในโซนสแกนดิเนเวียอยู่ในโซนยุโรป
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปค้าขายกับโซนยุโรปเนี่ยคือเขากำลังฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วเราจะเห็นได้ว่ามันมีสภาพคล่องที่เพิ่มมากขึ้นอ่าแล้วยุโรปมีการใช้ คิว อี นะครับซึ่งเม็ดเงินโดยส่วนใหญ่มันก็จะวนเวียนอยู่ในยุโรปนะผมเชื่อว่าเศรษฐกิจกำลังจะดีขึ้นนะครับแล้วถ้าเราดูอย่าง
ค่ะ อืม
เค ซี อี นะครับ Delta มันไปกันหมดแล้วอะนะครับ เอสวีไอ
อ๋อค่ะ
เนี่ยถ้าจะไปมองว่าโอเคมีปัญหาไฟไหม้แต่ผมว่ามองเขามองที่เรื่องการฟื้นตัวเนี่ยผมว่าเขามีประสบการณ์จากตอนน้ำท่วมนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการฟื้นตัวของเขาเลยเป็นอย่างที่เห็นจากเดิมคาดหกเดือนตอนนี้เนี่ยใช้เวลาสองเดือนก็จะกลับมาละสิ้นเดือนนี้ผมเชื่อว่ากำลังการผลิตจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนน่ะทาง เอส ซี บี เอส นะคะ ของไทยพาณิชย์แนะนำหุ้นตัวนี้เมื่อวันจันทร์นะคะ แล้วก็วิ่งขึ้นไปที่ระดับสูงสุด
ครับ
ห้าบาทยี่สิบ มั้งคะวันนั้น
ครับ
ห้าบาทยี่สิบ ห้า แล้วก็ยืนในบริเวณเหนือ
ครับ
ห้า บาทมาโดยตลอดนะวันนี้แหละที่หล่นลงมา
ครับ
สี่บาทแปดสิบสอง
ครับ
อ๋อ ด้วยข้อมูล
ก็ก็หล่นมาด้วยด้วยคำแนะนำของของสำนักวิจัยแห่งหนึ่ง
<laughs> ค่ะค่ะ
<laughs> ซึ่งซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเขา
อ๋อทางฝั่งเอเชียพลัสบอกไม่ใช่ อ่ะ ในสิ่งที่เขาระบุถึง
ก็ก็จะจะมาทุบทำไม
อืมมาทุบทำไม
ครับ ครับ
<laughs> อ่ะ ทีนี้ในส่วนของเทคนิคเอง รูปแบบของการเทรดเทคนิค SVI เกิดอะไรขึ้นหรือยังตอนนี้ค่ะ
คือคือคือผมมองว่ามันก็มันก็ดีขึ้นนะครับ จากช่วงเช้านะครับ
ค่ะ
ลงไป แปดสิบสอง นะครับตอนนี้ก็จะขึ้นมา
ค่ะ
แปดสิบหก แปดสิบแปด นะครับ ผมว่าสัญญาณภาพมันก็ยังไม่แย่ แต่ว่าไม่ไม่อยากให้ไป panic ตาม paper ที่ที่ที่เขียนแฟร์ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ผมว่ามันมันต่ำไป
ค่ะ อ๋อต่ำไป
นะครับ ครับ มันต่ำไป
อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะ ทีนี้ upside ของคุณอยู่ที่
ครับ
ห้าบาทแปดสิบ
ครับ ครับ fair value อยู่ที่นั่นครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่ะ ก็เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นในกระดานหุ้นไทยในวันนี้สำหรับ SVI ตอนนี้ราคา สี่บาทแปดสิบแปด
ครับ
นะคะ
ครับ
อืม แต่ว่ามีฝั่ง bid เยอะมากเลย เกิดอะไรขึ้นตอนนี้แล้วฝั่ง offer น้อย
ก็จริงๆแล้วผมว่าถ้าดูจาก bid offer เนี่ยนะครับ ก็จะไม่ค่อยชอบนะ bid หนา offer บาง
bid bid เหมือนแบบแล้วพอชักออกหรือเปล่า
เพราะว่า bid bid หนาอย่างนี้จริงๆแล้วควรข้อข้อขวาไปนะครับ แต่ว่ายัง
อืมอืม
bid ค้างอย่างนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าราคาก็คงค้างอยู่แถว
บังคับให้เคาะ
สี่บาทแปดสิบแปด นี่แหละครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
ครับ
ก็นั่นก็เป็นข้อมูลที่คุณประกิตระบุถึง SVI นะคะ ค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนตัวอื่นๆที่แนะนำก็ยังไงต่อนะเจ
อย่างศุภาลัย อย่างศุภาลัยนี่ยังยังเหมือนเดิมคือชอบมากนะครับ
สุภาลัย ค่ะ
เหตุผลก็เหตุผลเดิมนะครับ
ค่ะ
ว่าราคามันลงมาไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ แล้วพี
ค่ะ
อี ทุกวันนี้เนี่ยต่ำเพียงแค่ หกถึงเจ็ด เท่าเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ต่ำไปนะครับ แล้ว earning ปีนี้เราเช็คแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
อืม ค่ะ
ก็ยังมีคอนโดพร้อมโอนเนี่ยนะครับเอ่ออยู่ประมาณ ห้า โปรเจกต์ ซึ่งแต่ละโปรเจกต์ก็เอ่อขายไปหมด
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วการโอนไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเขามีการดาวเนี่ยในระดับที่ค่อนข้างสูงประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะทิ้งดาวเนี่ยไม่น่าจะไม่น่าจะเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ ก็มองว่ามันน่าเก็บนะครับ ส่วน JMART เนี่ยนะครับ ก็มันเป็นเรื่องของผู้ถือหุ้นรายใหญ่บางส่วนที่ขายออกมานะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราสามารถเช็คได้จากข้อมูลของตลาดนะครับ แต่ว่าอยากให้มองในเรื่องของ under value เมื่อเทียบกับบริษัทลูกไม่ว่าจะเป็น เจ เอ็ม จี หรือ เจ เอ่อ Jazz Asset นะครับ
ค่ะ
รวมๆกันแล้วเนี่ยเอ่อมันเท่าเอามาสูงกว่าราคา JMART ณ ปัจจุบันอีก
ค่ะ
นะครับ แล้วที่สำคัญผมเชื่อว่า JMART เนี่ยมันจะมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะ
อืม
deal M deal เอ่อ deal เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ
ค่ะ
เอ่อก็อยากให้ถือเพื่ออดทนถึงวันนั้นนะ ผมเข้าใจนะ
อืม
มันลงมาเยอะ ผม
อืม
ก็โดนตำหนิเยอะ แต่ว่าเราก็มองเห็นถึงความ under value ของมันนะครับ ก็ยังคิดว่าเราควรถือต่อนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นั่นก็เป็นข้อมูลที่ทางคุณบรี โอเค ทีนี้ถ้าในส่วนของ ที เฟก ล่ะคะ คุณมองยังไงต่อ ต่อยอด
ทีเฟกทีเฟก คง คงอย่าไปเล่นมันเลย
อ่าได้ค่ะ
นะครับตอนนี้นะครับ ผมคิดว่านะครับ รอดูอาการให้มันนิ่งๆดีกว่า โดยเฉพาะถ้าใครยังจำได้คือผมกลัวเดือนเมษา
ค่ะ
นะครับ ก็นี่มันจะใกล้เมษาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่า
<chuckles>
ถ้าจะทำอะไรเนี่ยรอรอจังหวะรอ short ดีกว่า
ค่ะ รอ short นะ
นะครับ
รอ short อ่ะ
ครับ
คุณปิงเขารอ short แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะได้ค่ะปิง
ครับ
อ่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับครับ